พวกเจ้าพวกเจ้าพากันมาให้อย่างครับ
มาหาไอ้
มาพี่น้อง
ลุงหรือจะชอบลูก
ไม่สงสัยว่าทำไมทำหน้าสงสัย สายมากนะเรา
โดนนะ
เร็ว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  มาหาใครครับมาหาใคร
พวกผมมีอะไร
พอ พอโทรศัพท์มาไม่ไฟหน่อยก็แหม
ลุง ลุง
เอียงหน่อยนะเอียงหน่อยนะ
พี่หนุ่มโทรมาหาลุงนะครับสงสัยคงจะ ก็ให้ลุงทำงานก่อนนะครับให้หนุ่มรอใจรอรับรองลุงออกไปออกนะ
จะมาหาจังมง จะมาหาจังมง
ห่อห่อเราจะมาตีตัวเลย
อ๋อ
สำหรับกลุ่มที่พยายามที่จะมาป่วน ที่บ้านกกอก นะเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็พูดไปแล้วคลิปหนึ่งนะ ก็เรารู้ทันทุกคนนะเรารู้ทันทุกคนแล้วว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนาะต่างคนต่างอยู่เนาะ อย่ามาวุ่นวายนะ เอาธรรมะ เอาธรรมะเข้าไปอยู่ในใจหน่อยนะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย มีอะไรมั่งนะ
กัมมุนาวัตติโลโก
เมตตาอะไรก่อนอะไรมาก่อน
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
นะเขาเรียกอะไรนะ
พรหมวิหารสี่ครับพรหมวิหารสี่
ฮะ พรหมวิหารสี่
ครับ
นะ
เจ้าสิมาเรียนธรรมะอับข่อยเถิดเลยไป
ฝากบอกหน่อย นะถ้าเป็นพุทธ พุทธเหมือนกันนะ ไม่ต้องมายุ่งกันเนาะเอาเมตตามาก่อนนะจ๊ะ
กรุณา
อืม
มุทิตา
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามุทิตาคืออะไร
ฮะ
มุทิตาแปลว่า
ยินดี
ยินดี
อ๋อ ยินดีกับผู้อื่นนะครับอุเบกขาคือการวางเฉยครับผม เข้าใจไหม
งั้นก็ให้เขาอุเบกขาเลยเนาะย้อนกลับมาเนาะเพราะว่าเมตตาเขาคงไม่มีเนาะ
ครับผมอืมวางเฉย ครับ
กลุ่มเนี้ยไม่มีคำว่าเมตตา ไม่มีคำว่ากรุณา เนาะแล้วก็ไม่มีคำว่ามุทิตา
ครับ
ให้เขาอุเบกขาก่อน
อืม
ใช่ครับ
เนาะ
อืม
ไปให้เขาปล่อยวางเป็นกัน
อืม
นะฝากไปนะให้ ให้กลุ่มที่พยายามที่จะมาป่วนนะครับพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ ให้ดูเหมือนว่าลุงพลเป็นคนใจร้อนทำนู่นทำนี่นะครับเรารู้ทันเกมคุณนะ คุณไปอุเบกขาก่อนเด้อนะพรหมวิหารสี่
เจ้าเท่าไหร่ที่นั่ง
ไม่บอกพรหมวิหารสี่นะ คุณไป
สิซื้อเลข
ทำอุเบกขาให้ได้ก่อนนะครับปล่อยวางให้ได้ก่อนนะ
อืม
เพราะพรหมวิหารสี่สาม อ่า มุทิตากรุณาอุเบกขาคุณไม่ต้องนะเมตตากรุณาอุเบกขายังไม่ต้องนะสามเนี้ยสามประการด่านแรกนะ กลุ่มพวกคุณน่ะ กลุ่มพวกคุณน่ะทำไม่ได้
บอก
นะต้องเอาที่สี่เลย เอาสี่ให้ได้ก่อน นะครับเอาสี่ให้ได้ก่อน อะไรนะสี่สี่ที่อะไรนะ
อุเบกขาครับ
อุเบกขาปล่อยวางนะครับปล่อยวางให้ได้ก่อนเนาะ
ว่างเฉยว่างเฉยการว่างเฉยครับผม
อ่าโอเค
ครับผมไปสาธุ
ครับ มาบอก ยังไม่
จะรับไปใส่มา ฮะ พากันไปใส่มา คือมาฮอดทีหลัง
ไป
เจ้าไปไสมาคือมาฮอดทีหลัง
ไปมาหอทีหลัง
เจ้าน่ะ
เจ้าได้คอยเห็นเจ้าแล้วมาทีหลัง
อุ้ยผมนอนอยู่หน้าสนามบินตั้งแต่บ่ายสามโมงพุ่นน่ะเออหลับหลับถึงตื่นดีนะตื่น
อืม
หา หาเอาเอาภาพหาดูยาก พญาพ่นผูกเทือกรองเท้า
ที่ ติดป่ะโทรติดไหม โทรถามพ่อดิพ่อไม่ได้อยู่ไหน
ผมโทรหาเพิ่นแล้วสายบ่ว่าง
พ่อดิ ก็กิน หนูคือโทรหาเจ้าอยู่จ้ะ อย่าไปนอนรับก่อนเด้อมัน
ผมนอนหลับอยู่ กี้
นอนรับผู้ใดผู้ใดฉันรับโทรศัพท์
อ๋ออั่นหนูโทรหาอั่น
นั่นล่ะผู้ใดรับโทรศัพท์
ผมนี่ล่ะ
นี่คือว่านอนรับผู้ใดสิเว้าเป็น
เอากับมันก็หูเมียเนาะ
นอนรับบ่
กับมันก็ตื่นเป็นแหล้วเนาะ ฮัลโหล เข้าเกตมาแล้วนี่กับลุงอะ เข้าแล้ว เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ โอ้ย กินข้าวอยู่ว่าซั่นลุง
กินข้าวอยู่ไส
อ่าๆพวกผมเข้าเกตแล้ว
ชูบ่จักโทรศัพท์ติดต่อเลยเนาะ อืม กูหิวแต่สูบ่ข้าว
กินกาแฟป่ะคุณน่ะ
ก้อยก็หิวคือเด้
ลุง
อืม
กินกาแฟป่ะ
กาแฟบ่แล้วบ่ ตาแข็งมากินกาแฟ
กินแล้วก็นอนคือเก่าล่ะเจ้า
ก็สั่นหิวข้าวกินกาแฟก็อิ่มแทนเนาะ
เฮ้ย ว่างไหนโอ เครียดเด้อ เครียดเด้อโอ
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นเนาะ
เออ เออกินข้าวเด้กาแฟมาเนี่ยก็ เรากิน
ครับ บ่คือกันนะครับ
มันมีแค่ความเหมือน
เอ๊ะ
ที่แตกต่าง
ข้อยถ่ายจากคลิปเจ้าอยู่เด้อ
เสียงอะไร
วอลเลย์ เขาจะตีวอลเลย์ ห้องน้ำเขาจะอยู่ไสน้อ อีกโอ้ยอีกครึ่งชั่วโมง โอ้ยแต่ผูกลองเออจับเวลาได้ครับตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมานี่ผูกเชือกรองเท้า สามนาทีเหรอเขาได้แล้วอยู่ อันนี้ซื้อมาใหม่บ่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ยแวะข้างทางนึงหั่น
โอ้
เพิ่นไปขายอยู่ข้างทางไปซื้อเพิ่น
ซื้อ ซื้อ ซื้อข้างทางมาเมื่อกี้เนาะ
แม่น
โอ้เฮ้อขนาดเนาะอันนี้ของใหม่นะครับเบอร์ห้านะครับบ้าเหอนะครับ อันนี้ของใหม่ที่กันแหละว่าบ่ได้ว่าเจ้าดอก ของเจ้าของเจ้ายี่ห้อนั้นของผมยี่ห้อนี้นี่นี่ โอ้ของใหม่บ่ฮะ
อะไรครับ
เพิ่นเวลาขึ้นเครื่องเขาเจ้าให้ถอดเกิบเด้ฮู้บ่
แม่นว่ะ
เออเขาเจ้าขอถอดเกิบ
เกือบติด
เออ ฮู้บ่ เขาเจ้าให้ถอดเกิบเด้ลุงฮู้บ่
หืม
เขาเจ้าให้ถอดเกิบไว้
เขาสิเอาไปเฮ็ดหยัง
<laughs> ลงเครื่องค่อยไปใส่เอา
ต้องบอกสาเหตุเด้ ถอด
ลงเครื่องค่อยไปใส่เอา
ถอดเอาไปเพื่อหยัง
มีมารยาทครับขึ้นเครื่องต้องต้องถอดรองเท้า
แต่ก็ถอดมันจะเงื่อนเลย
Smile Plus ผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งรถ เอ็ม ซี ในแถวที่ สามสิบถึงสามสิบห้า สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า และที่สุดผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือ
ก็ยังจะเอา
พี่
พิเศษขึ้นเครื่อง
พี่เหน่งไปยังครับมาม่า
สำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านพนักงานจะเจ้าหน้าที่เครื่องจากโซนแถวที่นั่ง
ไม่มาเพราะว่า เดี๋ยวจะถูกกักตัว
เดินจากแถวที่นั่งหน้า
พอกลับจาก
อ๋อ
ออกไปยังด้านหน้า
กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นแล้วพี่เหน่งอดสิบสี่วัน
ครับ ขอให้ผู้โดยสารขอให้ผู้โดยสารทุกท่านวางของต่างๆกับพนักงานครับ
อดอะไร
ไม่รู้ละ
ผู้โดยสารสามารถนำสัมภาระขึ้นเครื่องได้หนึ่งชิ้นน้ำหนัก
อดอะไร
อันนี้
ไม่เกินหกกิโลกรัมได้ขอบคุณครับ
ก็เจอหน้าเมียทุกวันนั่นแหละ
เอ้าถ้า ถ้าถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องพี่เหน่งก็ต้องกักตัวด้วยนะ
Flying with us pre-boarding announcement from Airport T D three one one to the International Airport Gate number one, Gate
ไม่ อยู่จะไปอยู่ บ้านจะมากักตัวบ้านป้า
ก็รู้แล้วไงก็พี่เหน่งก็อด
number one.
สิบสี่วันไง
To comply with security measures, please have your boarding card with
ก็พี่เหน่งอยู่บ้านไงไม่เป็นไร
ก็ใช่
passport or card ready.
สร้างบ้านเอา
And please lower your mask to read document verification
อะไร
ไม่เมื่อกี้มัน
process by our ground staff.
ขาดอยู่ประมาณ สามสิบวิสี่สิบ
You are requested to secure
วิ
เออ
social distancing between the passengers during flight.
เอามันครบแปด พี่เหน่งไม่มา
ไม่มา
In a will board line
ทำไมอ่ะ
ก็ เห็น
sequence starting from row
แล้วจองตั๋วยัง
พี่ออก
first Smile Plus occupy seats from row number thirty to forty-five
เห็นพี่อ๋อ บอกว่า ต้องกักตัว
เอา
and forty-four to forty-five.
เออ
forty
อ๋อลุงจะ
passengers and passengers with
เราก็อยู่เฉพาะ
ไปกักที่
special assistance.
เรา
เออเออก็ได้
For remaining passengers will board by
เอ อ
ไม่เป็นไร อย่าถ้าพี่เหน่งมาหาก็ให้พี่
row numbers,
เหน่งกักตัว
starting from the rear to the
ด้วย
ก็ก็
front of the aircraft.
ก็บอกแล้วว่าอดสิบ
Remaining passengers can relate to your call.
สี่วัน
Please inform that passengers can carry one piece of carry-on
เนาะ อดเลยได้เนาะสิบสี่ มื้อเนาะ
แมน
luggage with the maximum weight seven kilograms. Thank you.